กรณีเด้งขึ้นเนี่ยจะมี resistance ย่อยแรกเนี่ย ที่ 1,687 ถึง
ครับ
1,692 ในสายตาผมนั้นพอดัชนีเนี่ยถอยลงมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราสังเกตแนวการฟอร์มตัวนะครับ ซึ่งอาจจะมีการฟอร์มตัวแถวนี้นะครับ แล้ว low อยู่ที่ 1675 ที่ผ่านไปเนี่ยฟอร์มเสร็จนะครับ
ครับ
วิ่งต่อขึ้นไปอีกคลื่นหนึ่งนะครับ ในการเด้งขึ้นไปที่ 1,697 นะถึง 1,690 กว่าเนี่ยตัวที่ขึ้นมาชันๆแรงๆเนี่ยเป็นตัวหน้า take profit และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นสัญญาณ negative ขึ้นมา stop loss ไม่เพียงแต่ว่าไปดูตัวไหนเท่าทุนแล้วไปออกตัวเท่าทุนมันไม่ใช่บางทีเนี่ยไอตัวนั้นมันอาจจะปกติกลุ่มที่เน้นเนี่ยจึงเป็นกลุ่มที่ขึ้นมาแรงๆ
ครับ
over เนี่ยขึ้นมาขายนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่เกิดสัญญาณ
ครับ
negative ใน time frame ระดับนาทีแล้วขึ้นมาให้เราเท่าทุนหรือว่าใกล้ทุนเพื่อออก
เดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่แบบ Safe and Save ไปกับ 3 บก สมชายมีเสน วิรศักดิ์พงษ์อักษร บากบั่นบุญเลิศ และโกอวีไดรฟ์ในรายการฐานทอล์กและเนชั่นสุดสัปดาห์กับ 3 บก ตั้งแต่ 21 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
ก็ไปดูเป็นตัวตัวไปว่าควรจะออกไหมนะครับดังนั้นแม้ว่าสมัยก่อนเราจะบอกว่าขึ้นแล้วลดพอร์ตแต่สมัยเนี้ยอาจจะต่างไปเยอะเลยเป็นรายตัวหมด
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้โดยหลักการถ้าถอยลงมานะครับที่
ครับ ครับ
1,670 นะครับจุดแรกเลยแล้ว 1,666 เนี่ยสองจุดเนี้ยก็โดยหลักการแล้วเป็นการเข้าไปพยายามเลือกรายตัวนะครับแต่ว่าตัวเซ็ตเนี่ย
ครับ
เป็น wait and see นะตัวเซ็ตเป็น wait and see
ครับ
รอคืนพรุ่งนี้คุยกันนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติมีการตกลงมาถึง
ครับ
1,600 อันนี้เท่าไหร่นะ 1,660 นะครับถ้าตกมา 1,660 ผมเสนอให้เข้าชิงกระทำคือเข้าซื้อเลยโดยหลักการของเซ็ตนะครับแต่ว่ามันจะถึงไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ตอนที่ถอยลงมาเนี่ย
ครับ ครับ
1,670 จน 1,660 เนี่ยถ้ายังไม่ถึง 1,660 เป๊ะเนี่ยโดยหลักการนะครับเราจะเลือกเข้าไปที่รายตัวนะครับก็จะมีบางตัวเนี่ยเป็นกลุ่มฟู้ดนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ย
ครับ
ที่ชัดหน่อยนะก็เวลาถอยลงมาถ้าดัชนีถอยลงมา 1,670 หรือต่ำกว่าเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาล2ตัวนะครับแล้วก็
ครับ
กลุ่มปิโตรเคมีมีตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกนั้นก็อาจจะเป็น Energy ตัวหนึ่งนะฮะตัวแม่นะครับนะครับประมาณนั้นคือพูดง่ายๆเข้าไปเลือกตัวเล่นนะครับกลยุทธ์โดยคร่าวๆเนี่ยของวันจันทร์เนี่ยเป็นอย่างนี้มีอะไรจะเสริมก่อนไหมครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่ผมจะเข้าไปรายกลุ่ม
ก็คือคุณกีรติกำลังจะบอกว่าพอถ้าสมมติลงเนี่ย 1670ถึง1660เนี่ยยิ่งใกล้1660ยิ่งน่าเพิ่มพอร์ตถูกไหมฮะ
โดยหลักการเป็นการเพิ่มระยะสั้นเผื่อว่า
ครับ
เซ็ตเนี่ยเกิดลงไปตรงนั้นจริงๆเนี่ยในสายตาผมนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราคุณสุเตือนได้นะเดี๋ยวต้องกลับมาที่แบงค์นะ
ครับ ครับได้ครับ
ครับมันมี indicator บางอย่างที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ผมให้ดูเซตของ Daily Chart ก่อนนะครับนี่ใกล้หมดเวลาแล้วฮะผมต้อง
ยังครับยังครับ
โอเคนะครับ
ยังได้อยู่ครับ
คือเซตเนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นมาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ประมาณเกือบ100จุดนะฮะพอเซตเนี่ยมาถึงตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ประมาณเกือบ100จุดหรือ100จุดเท่ากันนะครับทีนี้เนี่ยถ้าตัวเนี้ย
ครับ อ่าครับ
มันเป็นปลายคลื่น3นะครับมันจะเกินไปบ้างนะไป
ครับ
1,700ถึง 1,705 ก็ได้หรือว่าไม่ก็ได้นะแต่ว่า
ครับ ครับ
โอกาสเนี่ยโอกาสที่ตัวเนี้ยจะลงมานะครับเป็นคลื่น4แล้วตีกลับขึ้นไปแล้วก็ลงมาที่ 1,600 โทษนะครับ 1,600 เดี๋ยวนะครับต้องเจาะเข้าไปในแนวแกปนะครับแป๊บนึงนะฮะ
ครับ
ครับโอกาสที่ในอนาคตมันจะลงมา 1,650 นะครับหรือ 1,630 เนี่ยมันยังมีอยู่
ครับ
ในระยะเป็นเดือนนะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเซ็ตเนี่ยมีการลงมา
ครับ ครับ
1,660 เนี่ยมันจะเกิดได้2อย่างนะครับคุณสุภพงษ์ได้สายตาผมนะ
ครับ
คือเกิด shoulder ขึ้นมาที่
ครับ
1,680 กว่าแล้วลง นะครับหรือว่านะครับ
ครับ
1,660 หรือ 60 กว่าเนี่ยตีขึ้นมา new high แล้วลงมา 1,650 จะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยยังอาจจะยังไม่หนี
ครับ
1,650 นะครับในระยะเป็นเดือนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีสิทธิ์จะฟอร์มตัวแข็งถ้าหากในอนาคตเนี่ยมีการฟอร์มตัวแข็งแล้วเราค่อยมาบอกว่าเฮ้ยรอบนี้มันยังไม่ลงมานะพูดง่ายๆยังไม่หลุด
ครับ ครับ
1,660 เลยอีกเป็นเดือนนะอันนี้เราว่ากันอีกทีนะสาเหตุที่เราต้องมองว่านะครับอาจจะมีการถอยลงมา
ครับ
1,660 หรือว่าใกล้เคียงเนี่ยตรงนี้ครับกลุ่มแบงค์นะฮะกลุ่มแบงค์เนี่ยยังเป็น
ครับ
negative อยู่นะครับตราบใดที่ยังไม่เกิน
ครับ
407 เนี่ยหรือ 406 กว่าๆเนี่ยนะครับถ้าเกิน 407 406 แล้วเนี่ยแม้จะมีอ่อนไม่อ่อนเนี่ยให้เราเสี่ยงว่ามันอาจจะมา 408 หรือตัวเลขใหญ่จะเป็น 410 ถึง 412 นะครับตรงเนี้ยจะต้องระวังอีกทีแต่ขณะนี้ป๊อป
ครับ
60% คือลงมาที่ 397 นะครับดังนั้นถ้าเราคิดว่าต้องการความชัดของเซตเนี่ยอาจจะไปดูเฉพาะครั้งนี้นะให้ไปดู
ครับ ครับ
397 ของกลุ่มแบงค์ว่าอาจจะมีดีด นะครับในการเข้ากลุ่มแบงค์ที่
ครับ
397 เนี่ยสมมติว่าตรงกับ timing set ตรงนั้นอาจจะเป็น low ชั่วคราวหรือดีดชั่วคราวเช่น 397 ของแบงค์เนี่ยดีดมา 402 แล้วลงหรือ
ครับ
397 ของแบงค์เนี่ยนะครับดีดขึ้นมาจนมากกว่า 402 ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรง
ครับ
396 397 ของแบงค์เนี่ยสมมุติว่านะสมมุติว่าผิดลงมาต่ำกว่านั้นเนี่ยโอกาสที่ดีดกลับมาขายที่ทุนเนี่ยหรือว่า
ครับ
39697 จะมีถึง 75% นะครับด้วยเหตุเนี่ยแนวจิ้มเนี่ยของแบงก์จึงเป็นชัดอยู่ที่ประมาณ
ครับ
397 นะครับโดยประมาณครับนะครับสรุปแล้วอาทิตย์นี้เนี่ยให้ความสำคัญของแบงก์เป็น indicator ของเวลาว่าเอ๊ะถ้าเซ็ตเนี่ยเราไม่รู้ 1,670 หรือ 1,660 เนี่ยเรามาดูแบงก์ที่ 396 กว่า 397 ดูไหมว่าตรงนั้นเนี่ยลองเก็งกำไรดูนะครับแม้กระทั่งตัวแบงก์เองแล้วก็ตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์โดยรวมของเซ็ตอาทิตย์นี้คือ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าวันนี้ขึ้นไปเนี่ยให้ระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนะครับ ถ้าเราไปดูที่เซ็ต50เนี่ยมันจะตรงกับตัวเลขประมาณ 101516 นะครับ
ครับ
101516 หรือว่าตั้งแต่ 1012 ขึ้นไปถ้าเป็นเซตเนี่ยนะครับก็จะ 3 อีกครั้งนะครับ3816โทษ1687ถึง1692นะครับแต่ว่าถ้าถอยลงมานะครับตัวเซตเนี่ยจะไม่ชัดว่า
ครับ
1,670 1,666 หรือ 1,660 เนี่ยให้ไปดูแบงค์นะครับให้ไปดูแบงค์แทนที่ 396 กว่าถึง 397 ครับคุณสุพงศ์ครับสรุปแล้วอาทิตย์นี้ก็คือขึ้นเนี่ยระวังนะครับด้วยการ
ครับ
เลือกตามเป็นรายตัวแบบแนวสตาร์ทถ้าเป็นเซตเนี่ยคือ wait and see ถ้าขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ขายแต่ว่าขายเฉพาะตัวที่ลดพอร์ตเพราะว่า
ครับ
ในเซตระยะกลางหรือเป็นหลายๆเดือนเราไม่สามารถบอกว่าเซตจะลงแรงได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นมันก็เลยเป็นการที่ลดพอร์ตลดเสี่ยงเฉยๆไม่ใช่ไปเพิ่มความเสี่ยงด้วยการไป short หุ้นที่เป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาถอยลงมานะครับกลยุทธ์ก็คือเวลาถอยลงมาเน้นการเล่นโดยเฉพาะแบงค์แถว397ไม่เฉพาะแบงค์อาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยแต่แบงค์ก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ